สวัสดีเราชื่อฮัสสะใครๆก็เรียกเราว่ามามีฮัสสะคุณแม่ของน้องฮาวี่ เรามีความใฝ่ฝันว่าอยากให้ลูกของเรากินนมแม่ล้วนจนครบหนึ่งขวบ ตอนนี้เจ้าฮาวี่หนึ่งขวบสามเดือนแล้วค่ะ เกินเป้าแล้ว
ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าจริงๆพื้นฐานเนี่ยมามีเป็นคนที่น้ำนมไม่เยอะเลยค่ะ ไม่มีสต็อกเก็บให้ลูกไว้ในตู้เย็น
ความที่กลัวน้ำนมจะแห้งไม่พอให้เขากิน เราก็เลยต้องไปจัดหาตัวช่วยดีๆมา นี่เลยค่ะ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเพิ่มน้ำนมเจสซี่มัมเป็นสมุนไพร ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทั้งอย.และฮาลาลแค่ทานวันละสองแคปซูลก่อนมื้อเช้า ควบคู่ไปกับการทานอาหารให้ครบห้าหมู่
ตัวนี้ค่ะจะเป็นสมุนไพรแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะสำหรับแม่ๆท่านใดนะคะ ที่ต้องการจะเลี้ยงลูกด้วยนมสต๊อก อยากเสริมเพิ่มน้ำนม หรืออยากจะกู้น้ำนมแบบมามีเนี่ยมามีแนะนำเลยค่ะเจสซี่มัมค่ะ เห็นเขามีรีวิวกันเยอะมากๆ ตอนแรกก็แอบคิดอยู่ค่ะว่าน่ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ยอยากให้คุณแม่ลองเองกับตัว แล้วก็จะว้าวเหมือนมามีอะค่ะ คือรู้สึกดีมากๆเลยหลังจากที่ได้ทานเจสซี่มัมไปหนึ่งอาทิตย์เท่านั้นนะคะเจ้าวี่มีน้ำนมแบบอิ่มมีพี่มันมากๆ แล้วรู้สึกได้เลยค่ะว่าน้ำนมมาเยอะขึ้นแนะนำค่ะ
แม่ๆท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายเจสซี่มัมทั่วประเทศเลยค่ะ เพราะนมแม่ดีที่สุดจัดเลยค่ะ